สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ขอประกาศโปรโมชั่นนะครับในเดือนเมษายนก็คือ เป็นโปรโมชั่นใหม่แล้วนะก็คือทั้งเดือนเลยครับโปรโมชั่นให้ทั้งเดือนเลย อาจจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับยังไงใครที่ลังเลใจอยู่ก็รีบเลยครับเพราะว่า อาจจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ บางทีอาจจะบอกว่าเออผมพูดไปเล่นๆหรือเปล่า มันก็ไม่ได้พูดเล่นนะครับแต่ว่าคือคือขอพูดนิดนึงว่า อาจจะเป็นเดือนสุดท้ายจริงๆเพราะว่าเนื่องจากว่า ลดให้ก็มีคนสนใจน้อยมากนะครับก็เลยเอองั้นจะลดไปทำไมเอาเต็มราคาเหมือนเดิมดีกว่าอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็จะให้ครั้งสุดท้ายลองดูก่อนว่ายังจะมีคนดูมากแค่ไหนอะไรแบบนี้ครับโอเคก็ ถึงสิ้นเดือนวันที่สามสิบ เมษายนเนาะโอเคทีนี้คลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์คนราศีเมษในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งผมจะแบ่งครึ่งนะครับมันเยอะเกินไปนะครับจะถึง ประมาณวันที่สิบห้าเนาะสิบห้าเนี่ยก็คือ สองถึงสิบนะโอเคมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงนะครับ ตามนี้แต่มันมีดาวย้ายสองครั้งก็คือดาวพุธใช่ไหมครับและมีดาวศุกร์ด้วยอืมดังนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษมากนะครับซึ่งมีดาว ย้ายราศีสองครั้งมีสองดวงเลยนะครับก็คือดาวพุธและดาวศุกร์โอเคนะอ่ะทีนี้จุดกำเนิดนะครับอยู่ทางทิศเหนือสุดนะครับตนุราศีเมษก็จะมีดาวกลุ่มกันอยู่ สามดวงนะครับตามนี้ทีนี้เรามาดูนะครับจุดแรกเลยก็คือ ดาวอังคารโอเคไล่ลงมาเลยนะครับจะไม่พูดดาวประจำตัวก่อนนะดาวพุธนะครับดาวพุธเข้าสู่ราศีมีนวันที่สองพฤษภาคมหกหก พักด้วยว่าว่าแล้วนะครับพักในเดือน พฤษภาคมในราศีมีน คือเขาถอยหลังนะครับเขาถอยหลังในราศีมีนนะอืมวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะดาวพุธเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนสาชากับเจ้าเรือนอรินะครับสาชะวินาศมีการติดต่อมีการสื่อสารกับคนต่างถิ่นแดนไกลแล้วจะดีแต่ถ้ามีการติดต่อสื่อสารกับคน ใกล้ตัวจะไม่ค่อยดีครับเพราะวินาศแปลว่าสิ้นสุด อริแปลว่าปัญหาปัญหานั้นจะสิ้นสุดลงจากการ ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับก็ก็เป็นประมาณนี้หรือนะครับเราจะได้เพื่อนที่ทรยศหักหลังก็ต้องเลิกกันไปอืมมันมีสองกรณีเพราะว่าสาชามันหมายถึงเพื่อนก็ได้สาชามันถึงการติดต่อการสื่อสารการเจรจาก็ได้ครับดังนั้นเนี่ยระวังปัญหาจะเกิดขึ้นจากการเซ็นสัญญา ปัญหาจะเกิดขึ้นจากการพูดจากคำพูดเนี่ยนะครับ อ่าดาวพุธเนี่ยนะครับมันอยู่ในวินาศก็ต้องระมัดระวังเนาะแปลว่าพูดแล้วมันมีเรื่องนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็พึงระวังดีๆกับการพูดเนาะโอเคจะผมจะไม่อธิบายมากมายแล้วนะเดี๋ยวนี้ตั้งตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะผมจะพูดแบบ คืออาจจะมี ดูก่อนนะเดือนหน้าอาจจะมีมีมีลักษณะของการทายนวางด้วยนะครับอืม หรือไม่ก็อาจจะเป็นการงานการเงินความรักแล้วจะทายนวางอีกทีหนึ่งก็ยังไม่รู้ดูก่อนดูการตอบรับก่อนถ้าการตอบรับในคลิปนี้ดีมากนะครับหมายถึงว่าในซีรีส์เนี่ยดีมากแล้วเดี๋ยวผมจะทำการงานการเงินความรักแล้วก็เป็นนวางให้ด้วยนะครับคือเจาะลึกละเอียดที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับโอเคแต่อันนี้ยังพยายามพยากรณ์แบบปกติไปก่อนนะครับเพราะมันเยอะไงอืมต่อไปดาวศุกร์นะครับย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่สี่พฤษภาคมหกหก ดาว ศุกร์นะครับเข้าสู่ราศีมิถุนเนาะ เข้าเลยศาสตร์จ้ะดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าการเงินรายได้กระดุมพระมาสาชาก็แปลว่านี่ไงมันมีความสัมพันธ์กับภพสาชาหมดเลย กระดุมพระสาชาแปลว่าเราจะ คือมันมีสองกรณีหนึ่งคือการเซ็นสัญญาแล้วเสียตังค์กับการได้ตังค์นะครับได้เงินจากสังคมจากการติดต่อการสื่อสารหรือการเซ็นสัญญาอ่ามันจะต้องอย่างเช่นบางคนจะขายบ้านจะมีคนมาซื้ออ่ะก็แปลว่าจะต้องมีการเซ็นสัญญากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูก่อนอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีการเซ็นสัญญาจริงๆครับ อ่าได้ขายที่ดินจริงๆแต่มันไม่ใช่ทุกคนไงถูกป่ะครับเราต้องกลับไปดูในพื้นดวงก่อนว่าพื้นดวงของเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ขายที่ดินหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับก็ต้องไปดูพันธุนะอืมพันธุคือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์ไปอยู่สถานที่ไหนนะครับต้องดูก่อนเนาะ หรือในดาวจันทร์ในดวงของเราไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอืมสมมติดาวจันทร์อยู่ที่นี่ปุ๊บเนี่ยมันก็มีเกณฑ์จะได้สูงเลยนะครับ ต่อไปนะครับดาวจันทร์มาอ่ะไม่ใช่ขออภัยดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนปัตตานีด้วยนะปัตตานีเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนสาชาก็แปลว่าโอเค จะมีเกณฑ์ได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือเราจะมีเกณฑ์ได้เงินจากคู่เราเองนี่แหละนะครับก็หมายถึงว่า สาชาปัตตานีแปลว่าการคบหากันในช่วงแรกแล้วมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแปลว่าเราอาจจะแบบ มีคนเปย์เราอะเอออย่างเช่นแบบทุ่มให้เราเลยเขารักเรามากเขาชอบเรามากเขาก็เลยแบบเออเลี้ยงข้าวนะนู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพูดง่ายๆว่าหรือซื้อของให้หรือแบบอ่ะเอาเงินไปซื้อของอะไรก็ได้ก็แปลว่าเราจะได้รับ การช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคู่เพศตรงข้ามนะครับเรื่องของการเงินหรืออีกวิธีหนึ่งแต่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าน่าจะไม่ใช่เป็นการอุปถัมภ์เรื่องการเงินเท่าไหร่มันหมายถึงว่า ปัตติแปลว่าเพศตรงข้ามก็ใช่ การเงินนะครับแล้วก็สาชาสาชาก็หมายถึงหุ้นส่วนอืมหมายถึงว่าเราจะมีการจดทะเบียนร่วมหุ้นกันนะครับเรื่องการเงินก็หมายถึงว่า เราจะแบ่งผลประโยชน์กัน อะไรแบบนี้อย่างเช่น เอ่อเธอเก่งเรื่องของการตลาดก็คือหมายถึงว่าโปรโมทสินค้าได้ดีแต่อันฉันเป็นคนผลิตก็แปลว่านัก นักผลิตกับนักการตลาดมารวมกันก็แปลว่ามันขายดีถูกป่ะครับก็เหมือนกับอ องค์กรธุรกิจทั่วไปที่เขาจะต้องมีนักการตลาดที่จะคอยช่วยให้เป็นการผลักดันสินค้าให้ออกไวถูกไหมครับให้ขายได้ขายดีเหมือนกับ ลงในโฆษณาใน YouTube ในอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ในป้ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นป้ายไวนิลหรือป้าย ยักษ์ยักษ์ที่ที่หมายถึงเวลา เขาเรียกว่าอะไรป้ายอะไรอ่ะ เราก็ไม่ใช่คนกรุงเทพเราก็ไม่ค่อยรู้นะครับก็ก็เหมือนกับที่แบบพายุฤดูร้อนมาแล้วมันพัดล้มลงอ่ะอ่านั่นแหละก็หมายถึงว่ามันเป็นป้ายยักษ์อ่ะป้ายโฆษณายักษ์อ่ะพูดง่ายแต่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกันนะอ่า เหมือนกับจะเคยได้ยินแต่ลืมไปแล้วนะครับโอเคแล้วเราก็ไม่ค่อยมีนะเราอยู่ต่างจังหวัดเนาะอะไรแบบนี้ครับมันไม่มีเนี่ยจังหวัดเรานะครับ แล้วก็เลยไม่ไม่ทราบเนาะโอเคทีนี้ จบนะครับดาวศุกร์ต่อไปเป็นดาวพุธอีกรอบนะครับดาวพุธย้ายราศีรอบสองนะครับในวันที่หกพฤษภาคมหกหกมน เมื่อกี้พักพักแปลว่าถอยมนมนแปลว่านิ่ง พอเดินหน้าเข้ามาปุ๊บมันนิ่งอีกทีคือแบบโอ้ทำไมดาวพุธมันมันเป็นแบบนี้ ในเดือนนี้คือแปลกประหลาดที่สุดนะครับพอมันถอยหลังปุ๊บมันต้องเดินปกติสิแต่นี่มันนิ่งอีกอะมันมันนิ่ง คือมันอยู่ในรอบเดียวกันนะครับเข้าใจไหมดาวพุธทำไมถึงรวนเรก็เพราะนี่แหละเดินหน้าเดินหลังอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้นะครับดาวพุธก็มาเจอตัวเองที่ผมย้ำเพราะอะไรครับ อริ อริมาอยู่กลุ่มตัวแล้วนะครับทีนี้อ่านะครับเมื่อกี้อยู่วินาศอริวินาศมันจบนะครับแต่พออริตนุมันไม่จบนะครับมันหมายถึงคุณน่ะ สร้างปัญหานั้นเกิดขึ้นจากตัวเองเพราะว่ามันเป็นอริตนุไงปัญหาวิ่งก็หาตัวคุณไม่ว่าคุณจะสร้างเองหรือคนอื่นทำให้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเจ้าเรือนเร็วกับสาชาหมายถึงคนอื่นด้วยนะครับก็หมายถึงตัวเองสร้างเรื่องเอง หรือคนอื่นสร้างเรื่องให้คืออย่างนี้ครับดาวราหูกุมตัวเนี่ยนะครับ ด้วยความอยากได้ใครมีมากอืมมันก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยยึดนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสเข้ามาคือเรือนวินาศกับเจ้าเรือนสุภาสุภาก็ตนุอีกก็แปลว่าความสำเร็จมันอยู่ที่ตัวตนคุณก็เลยเหมือนกับเหลิงเข้าใจไหมครับเหลิงตัวเองแบบเอ่อเขาเรียกว่า หลงตัวเองอ่าเหลิงแล้วหลงตัวเองก็ได้ครับอันนี้ไม่ได้ด่านะครับแต่หมายถึงว่าคำพยากรณ์มันเป็นแบบนั้นจริงๆอืมลาภะคืออยากได้อยากมีอยากเป็นสุภาคือความสำเร็จสำเร็จในตัวตนแล้วอยากได้อยากมีอยากเป็นไงอืมก็เลยกลายเป็นว่าลำพองตัวนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้ใช่ดวงใครเนาะดังนั้นเนี่ยไม่ได้ด่านะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดว่าผมแบบด่าแล้วไม่อยากดูแล้วอะไรเงี้ยครับไม่ใช่นะอ่าเพราะ คือคือต้องขออภัยจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงคือแบบเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นน่ะอืมมันมีทั้งคำพูดทั้งดีและร้ายเพราะผมมีดาวพุธกับดาวอังคารกลุ่มกันนะครับพุธกับอังคารเนี่ยอังคารมัน อังคารมันว่าหุ่นหันพันแล่นเนาะแล้วก็อังคารหมายถึงโทสะรุนแรงด้วยดาวพุธหมายถึงปากปากที่พูดจารุนแรงหรือปากที่พูดจาแบบอาจจะเป็นแนวโน้มที่เป็นในทางที่เสียพระดาวอังคารมาจากภพเสียครับอืมเลยทำให้มันดีครึ่งเสียครึ่งแต่ยังไงดาวพุธก็เด่นกว่านะครับดาวพุธเป็นเกษตรนะดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอเคอย่างน้อยก็มีความรู้ให้พวกคุณแล้วกันถึงจะพูดจาแบบอาจจะแบบตรงไปหน่อยอะไรแบบนี้ครับอืมก็ต้องเข้าใจนะว่าเราเป็นนิสัยแบบนี้ เปลี่ยนยากครับบอกเลย มันมันเป็นนิสัย อ่านิสัยเปลี่ยนยากนะไม่ใช่เปลี่ยนง่ายนะครับแต่เปลี่ยนได้นะนิสัยเปลี่ยนได้แต่สันดอนเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้แต่หมายถึงว่าอันนี้มันเป็นนิสัยของเราอาจจะเป็นสันดอนด้วยก็ได้นะครับแต่หมายความว่ายังไงก็ต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนอยู่ดีเนาะดังนั้นเนี่ยผมก็จะพยายาม ซอฟลงให้มากขึ้นนะครับโอเค อ่าดาวพฤหัสกับดาวราหูครึ่งเดียวไงก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้มากมายนะครับ อ่าทีนี้ พอดาวพุธเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยมันจากอริอริตนุก็แปลว่าปัญหาวิ่งมาหาตัวเราสังคมก็วิ่งมาหาเราก็มันมาพร้อมปัญหาไงอ่าแปลว่าอย่าเปิดรับ เอ่อการสื่อสารกับใครเท่าไหร่ คือถ้าไม่จำเป็นอย่าพึ่งใครไม่รู้จักอย่าพึ่งโอเคไหมปัดมันออกไปนะครับในช่วงเวลาวันที่หกพฤษภาคมหกหกนะจำไว้นะ พอมันทับตัวแล้วเนี่ยอริมันจะวิ่งเข้ามาหาเราดังนั้นเราต้องรู้จัก control ควบคุมตัวเองให้ได้นะครับและควบคุมทุกอย่างสถานการณ์ตัวในรอบตัวเองให้ได้นะครับด้วยการที่ไม่เปิด ไม่เปิดรับใครเข้ามาในชีวิตนะครับหรือไม่เปิดใครที่มาปฏิสัมพันธ์กับเราให้มันแบบเป็นเพื่อนใหม่ไม่เอาอย่ารับเพื่อนใหม่เพราะไม่งั้นปัญหาจะมาด้วย อืมนะครับคบกันไปแล้วมันไม่รอดมันมีปัญหาโอเคไหมหรือเขาทำความเดือดร้อนให้กับเรา ประมาณนี้ครับอืมต่อไปจบเป็นดาวพุธไปแล้วเนาะต่อไปดวงสุดท้ายครับที่จะพูดในคลิปนี้ที่เป็นต้นเดือนนะอ่ะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครึ่งเดือนแรกนะครับก็คืออังคารอังคารเข้าสู่ราศีพฤษภอ่ะกรกฎนะครับวันที่สิบพฤษภาคมหกหก เออเริ่มเบลอแล้ว อังคารเข้าสู่ราศีกรกฎเป็น นิจนะครับอังคารเป็นนิจเนี่ยมันมีความผิดแผกแตกต่างในเรือนครอบครัวก็แปลว่า หลักทรัพย์หลักฐานของเราอะนะครับมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเกื้อหนุนเท่าไหร่แต่ต้องรอดาวศุกร์เข้ามาวันที่สามสิบพฤษภาเนาะอืมอย่างที่บอกไปจะเป็นดาวคู่มิตรนะก็เป็นว่าครอบครัวของเราเนี่ยนะครับจะมีความผิดแผกแตกต่าง จากสิ่งอื่นด้วยตัวเองตัวเองไปลงพันธุก็แปลว่าตัวเราเนี่ยมีความมั่นคงแต่บางทีก็อ่อนใจให้กับคนอื่นได้อะไรแบบนี้ครับเพราะอังคารเนี่ยมันแปลว่า ดาวจันทร์เป็นดาวกาลกินีของดาวอังคารดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าดาวอังคารเป็นคนที่เข้มแข็งแต่พออ่อนกำลังเมื่อไหร่ปุ๊บเหมือนคล้ายๆกับโดนโดนเล่นงานด้วยด้วยแบบความสอบอะครับอ่าคนที่มันแข็งอะมันจะชอบคนที่มันอ่อนโยนเพราะอ่อนโยนมาทำให้คนละลายพฤติกรรมความแข็งลงนะครับความ ห้าวหาญความแข็งกร้าวลงเลยทำให้ทุกอย่างก็จะซอฟลงเนาะแต่การซอฟของดาวอังคารกลับไม่ดีเพราะมันเป็นดาวตัวตนใช่ไหมครับตนุไปอยู่ในพันธุก็หมายถึงเราจะเจอกับครอบครัวอยู่ในครอบครัว มีหลักทรัพย์แต่ว่ามันจะมีอะไรที่ผิดแผกแตกต่างบางอย่างแต่ก็บอกยากอยู่นะครับแล้วดาวอังคารยังมาจากเจ้าเรือนมรณะอีกด้วยมรณะพันธุอ๋อโอเค ไม่พลัดพรากจากไกลกับครอบครัวก็เป็นลักษณะของการที่ต้องรีโนเวทบ้านนะครับอ่าเพราะมรณะแปลว่าการเสื่อมโทรมหรือการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับข้อดีคือการเปลี่ยนแปลงข้อเสียคือโทรมก็โทรมแล้วจึงต้องเปลี่ยนแปลงนั่นแหละครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยอังคารมาจากกีตะปวกขึ้นบ้าน อืมนะครับปวกขึ้นบ้าน อ่าประมาณนี้แล้วมันอ่อนกำลังเป็นนิดเนี่ยก็หมายถึงว่าเออมันไม่ได้สวยเหมือนคนอื่นเขา อ่าสีมันลอกมันล่อนเราอะไรแบบนี้ครับก็ต้องมีการรีโนเวทบ้านนะแต่รอดาวศุกร์เข้ามาก่อนก็ดีอืมเพราะว่ามันจะได้ ดีนะครับเพราะเป็นดาวคู่มิตรเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยติดตามใน อี พี หน้านะครับนี่ก็ ลืมบอกไปว่าผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากตรงนี้เนาะแล้วก็ลัคนาดูจากตรงนี้นะครับโอเคก็ติดตามได้ อี พี หน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ